ครับพี่น้อง มาคั้นน้ำผึ้งกันครับ
รังที่ได้มาจากคลิปเก่าคลิปก่อนนะครับผม นะครับมีคนซื้อแล้วครับพี่น้องมีคนเป็นเจ้าของแล้วครับ เอ่อสองโลแปดครับผม น้ำผึ้งเอ่อถุงนี่นะครับ มาดูกันว่าจะคั้นได้จะขวดครับผมครับที่จริงตามหลักการก็คือหนึ่งโลต่อหนึ่งขวดเนาะ ไปดูจะได้ยังไงจริงๆไหมครับ
ไทมอน
หมอเลยเลย <laughs> อุ้ยน้ำผึ้งเดือนไหนไม่รู้ครับเดือนสิบเอ็ด <laughs> สีเหลืองสวยครับ ไม่รู้ดอกอะไรครับผมแต่หัวง่วนอร่อยมาก เกสรเกสรอร่อยมากครับผม ผมก็พานไก่กินกันไปนี่เกสรเกสรอร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยล่ะ
แสดงว่าเป็นดอกไม้ที่ดีมากครับ แต่ไม่รู้ดอกอะไรครับผมดอกไม้ยะลาบมั้งที่พานไก่ไปเห็นเนาะ ไปตามตัวมาจากดอกไม้ยะลาบยักษ์ครับผม
มันยลาบ ดอก ดอกกระถิน
ดอกกระถินดอกไม้ยะลาบครับ ที่เห็นตัวมันนะ
ที่เห็นตัวแต่ยังไม่รู้ เรียกดอกประดู่มีไหมนาน
มีนะแต่ไม่มีต้นประดูแต่ไม่รู้ว่ามีดอกไหม
ดอกมัน
ดอกมันก็มันขมเด้
เอาเลย
อืม อือหือ
อ่า เอาละพี่น้องเลย
มันมีแม่อยู่เด้ผ่าน
อ๋อว่าจะออกมาแล้ว กำปักอ้า
<laughs>
โอเค โอ้ เต็มหม้อแล้วมั้ง
เต็มหม้อ <laughs> เอ้ยรัวทางนี้นะ ระวังรถหัวฝัง อุ้ย ไหลจู้ อู้หู น้ำผึ้งแท้ครับ ที่มาสดๆใหม่ๆ คั้นใส่หม้อกันเลยครับพี่น้อง หม้อสะอาดครับถุงมือสะอาด นะครับ ผ่ากลองสะอาดครับแต่อันนี้มีเจ้าของแล้วครับผมครับ คนรู้จักกันจองแล้วครับ
อืม
โอ้ย ไปดูจะได้สองขวดไหมนะครับผมตามหลักการคือกิโลละขวดครับ
โลแปด
อันนี้สองโลแปดครับผมเกือบสามโลเนาะ พูดซะง่ายๆกับสามโลแหละนะครับ
บิดคือบิดผ่านเลยนะ
อันนั้นก็ขี้ผึ้งครับผม ขี้ผึ้งก็ เอาไป หุงแล้วก็กิโลละห้าร้อยนู่นเด้
ป๊อด นั่นเลยนี่
แล้วผมขายมาแล้วนะ
หาได้ขี้ผึ้งไว้
<laughs> ผลพลอยได้เป็นผลพลอยได้
อืม โอ้
หมดแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเกือบเต็มหม้อ
เกือบจะหมด โอเคเดี๋ยวมาที่ใส่ขวดกันครับผม
เฮ้ยเลยพี่น้อง
อ่ะ มาลุ้นกัน
จับขวดได้จับขวดได้พี่
มาลุ้นกันจะได้กี่ขวดครับ สดๆใหม่ๆจากต้นมะม่วงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่มไหม ต้องขยับได้ให้มันไหล ฟึบ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมองข้างล่างหน่อยนะพลาน ถ้ามันเต็มขวด <laughs> เอาละ โอ้โหเกือบแล้วครับเกือบขวดละเกือบขวดละ เอาละกะระยะให้ดีนะครับ โอเคค่อยๆลงค่อยๆลงเดี๋ยวจะล้น มาถึงตรงไหนอ่าเอาไว้ ให้มันมีอากาศบ้างนะครับ โอเคหนึ่งขวดผ่านไปเหลือหลายไหม
โอ้ลาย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 
โอ้ยสองแน่นอนสองแน่นอน อ่ะย้ายมาเลย ฟึบ
ฟ้าละ
เดี๋ยวอากาศเข้าเนี่ย
ไม่ยังมันจะหก
<laughs> หนึ่ง <laughs> หนึ่งขวดผ่านไป หนึ่งครับ สีเหลืองสวยเนาะ น้ำผึ้งโซนนี่สีนี่เนาะ โซนป่ากระโพดครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีข้าวโพดนะไม่มีเกสรข้าวโพดนะ โอ้จะเต็มเลยดิสองขวดกว่าจริงด้วย ฟืบ โอ้ยเลยแล้วเลยแล้ว <laughs> โดยประมาณครับโดยประมาณ โอเคแสดงว่าสองขวดกว่าจริงๆด้วยเนาะ
อืม
ถึงสองขวดครึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ประมาณนั้นแหละ
ก็ ต้องหาขวดเพิ่ม <laughs> ล้างมาแค่สองขวด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวหาขวดก่อน ครับพี่น้องอันนี้เป็นน้ำมิ้มที่ผมหามาไว้ครับผมครับ สะสมไว้
เอาไม่คันมิมเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> มันสักหยดก็ไม่มี ผมไปหาผึ้งมิมมาได้สองลังพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำสักหยดปันไก่ก็เซล
จะหมด
โอ้ยติดขอบหมออยู่หลายได้เนาะ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาทุกหยด ปาด พี่น้องเอ้ยสีส้มผสมสีเหลืองระบาดนี้ โอ้หมอเต็มคือกันแล้วเนาะ สองขวดครึ่งนะนะโดยประมาณเนาะ
พอดี
ได้อยู่นะเนี่ยสองขวดครึ่งเพราะว่าของเก่าผมมันถึงแค่นี้เนาะอันนี้มันขึ้นมาปานนี้ก็ เท่าก็นี่แล้วเนาะ ครึ่ง อืมก็ โอเคครับผมมันก็ติดติดหมอติดอะไรไปด้วยนะ อุ้ยมันหมดเลยนั่นน่ะนะมาดู
ยังในหมออีก
ถือว่าได้สองขวดครึ่งครับ
ถือว่าดี ก็โอเคนะคะ
<laughs> จะต้องหาเวลาไป ตามตัวผึ้งอีกต่อครับ โอเค นี่แหละครับผมผลงานนะครับ นี่สีเหลืองสวย อันนี้ผสมน้ำมิ้มเข้าไปแล้วเป็นสีทอง
ครับพี่น้องวันนี้ได้ สองขวดประมาณครึ่งนะครับอันนี้ของพันผลนะครับ
ครับ ครับ
ผสมผสี
เราขายขวดละสามร้อยครับผม
ครับ
เขาก็ว่าพันไก่ได้แล้วหกร้อยวันนี้
อ่า
เป็นเงินหกร้อยบาทแล้วก็ลังนี่ ลังนี่เรากำลังประกาศขายอยู่ที่สามร้อยบาทเพราะว่ามันหนึ่งกิโลครึ่งครับผมครับ เราขายโลละสองร้อยเนาะ
ครับ
ก็ถ้าขายได้ทั้งหมดนี่ก็จะกลายเป็นว่าก็ เก้าร้อยบาท
ใช่
อู้ถึงลังหนึ่งทำเงินได้เก้าร้อยบาทนะพี่น้องนะนี่ยังไม่รวมไอ้ที่ว่าครึ่งนึงอีกนะเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินจริงๆนี่ก็ ครึ่งนึงก็เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ โอ้พันกว่า
น่ะ
เนาะ โอ้เห็นไหมล่ะพี่น้องพอหาดอกเด้ผึ่งลังนึงได้ได้ลังนึงนี่ก็คุ้มแล้วเนาะ พอพอหาอยู่ครับ
พอหาอยู่
อืมโอเคมันมันวันนี้
ครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ
ครับ
รีดน้ำผึ้งก็ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
แต่คลิปหน้าไปทำไมก็ติดตามผมเด้อผมจะไปทำไมก็
ฝากติดตาม
คลิปนี้ก็
<laughs>
ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝากติดตามด้วยครับ